คุณยังจำความรู้สึกตอนเล่นเกมนี้ได้ไหม หรือถ้าคุณลืมไปแล้ว วันนี้เราจะพาคุณย้อนวันวานไปด้วยกันกับ Dragon Nest
Play Park.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม NUSRA และวันนี้เราอยู่กับรายการ Game Story กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาย้อนวันวานไปด้วยกันกับเกม Dragon Nest ครับ ถ้าพูดถึงเกม Action MMORPG ในสมัยก่อน ที่มีธีมล่ามังกร เกมที่เรานึกถึงคงหนีไม่พ้น Monster Hunter ผมล้อเล่นครับ มันต้องเป็นเกม Dragon Nest สิครับ โดยเกม Dragon Nest นะครับ เป็นเกมหนึ่งของบริษัท Nexon นะครับ ที่พัฒนาโดยบริษัท Identity Games นะครับ ถ้าคนที่ชอบเล่นเกมก็น่าจะคุ้นชื่อของ Nexon เป็นอย่างดีนะครับ มีเกมดังๆมากมายที่ทาง Nexon เคยมาเปิดไม่ว่าจะเป็น e l s o r c e Vinitas ไปจนถึงเกม RPG ในตำนานอีกหนึ่งเกมอย่าง Maple Story ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับค่าย Nexon กันก่อนนะครับ โดย Nexon นะครับเป็นค่ายเกมของประเทศเกาหลีใต้นะครับ เริ่มต้นจากการเป็นผู้พัฒนาและผู้จัดจำหน่ายเกม PC นะครับ Nexon นะครับมีการดำเนินการกว่า 190 ประเทศทั่วโลกนะครับ แต่รายได้ส่วนใหญ่นะครับจะมาจากฝั่งเอเชียเรานี่เองครับ โดยค่ายที่ได้สิทธิ์ในการเปิดบริการเกม Dragon Nest ในประเทศไทยนะครับ คือค่ายที่เราคุ้นเคยกันดีเลยล่ะครับ เป็นค่ายที่มีคลิปรีวิวเยอะที่สุดในช่องของผมแล้วนะครับ นั่นคือ PlayPark นั่นเองครับ
Play Park.
โดยเกม Dragon Nest นะครับเปิดให้บริการในเดือนมีนาคมปี 2555 นะครับ ถึงปัจจุบันนะครับเกมจะปิดตัวลงไปแล้วนะครับ แต่ยังสามารถหาเล่นได้จากเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ ที่นำมาเปิดบริการใหม่ เอาละครับ เรามาพูดถึงตัวเกม Dragon Nest กันบ้างดีกว่า เกม Dragon Nest นะครับ เป็นเกมแนว Action MMORPG ที่มีธีมอยู่ในโลกยุคเก่านะครับ โดยตัวเกมนะครับจะให้เราลงดันฆ่า monster นะครับ มีตั้งแต่ monster ทั่วไปนะครับ ไปจนถึงมังกรเลยครับ ใช่ มันคือมังกร แต่ว่ามันจะเป็นมังกรในรูปแบบของมังกรฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งตัวเกม Dragon Nest นะครับ จะมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับผู้เล่นที่ชอบเสพเนื้อเรื่องนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากๆ ตัวเกม Dragon Nest นะครับถูกออกแบบมาให้คล้ายกับเกมในเครื่องคอนโซลในสมัยนั้นนะครับทำให้ตอนที่เกมเปิดมาในประเทศไทยนะครับ ผมจำได้เลยว่ามันแปลกใหม่มากๆสำหรับเกมเมอร์ในสมัยนั้น แล้วก็ทีมงานนะครับยังเก็บรายละเอียดองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างดีด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีแล้วก็เสียงนะครับ ทั้ง 3 อย่างนี้คือในตอนนั้นคือเก็บมาได้ดีมากๆทำให้เกม Dragon Nest นะครับเป็นเกมที่ฮิตติดชาร์ตในสมัยนั้นอย่างมากนะครับ โดยในส่วนของอาชีพนะครับมีให้เราเลือกเล่นอยู่หลายอาชีพมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Warrior Warrior นะครับเป็นอาชีพสายต่อสู้ระยะประชิดที่มี damage การโจมตีที่มากพอสมควรเลยนะครับ โดยมีอาวุธให้เลือกอยู่หลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบใหญ่ ค้อนหรือว่าขวานนะครับ โดยอาวุธแต่ละรูปแบบครับ ความเร็วในการโจมตี ท่าทางในการโจมตีหรือว่า damage นะครับจะไม่เท่ากันด้วย บอกได้เลยครับว่าทำออกมาได้ดีมากๆ อาชีพถัดไปนะครับ Archer นะครับ Archer นะครับหรือว่าอาชีพที่เรารู้จักคือธนูนะครับเป็นอาชีพสายระยะกลางไปจนถึงไกลเลยครับ เป็นอาชีพสาย DPS นะครับ โดยสามารถเลือกใช้อาวุธได้ 3 แบบคือธนูใหญ่ ธนูเล็ก แล้วก็หน้าไม้นะครับ โดยธนูใหญ่นะครับจะเป็นการยิงระยะไกลอย่างเดียวเลยครับ ส่วนธนูเล็กนะครับจะเป็นเน้นต่อสู้ระยะใกล้นะครับ เป็นพวก acrobat แล้วก็สุดท้ายครับหน้าไม้จะเป็นต่อสู้ระยะกลาง เท่าที่เคยเจอนะครับที่เขาเล่นกันเก่งๆก็จะเป็นธนูเล็กครับ จะเป็นพวก acrobat ที่เล่นกันโหดมากๆในสมัยก่อน อาชีพต่อไปนะครับเป็น Sorceress นะครับ เป็นอาชีพที่ใช้เวทมนต์เป็นหลักเลยนะครับ โดยเวทมนต์ของเขาจะมีเวทมนต์ที่เกี่ยวกับธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟหรือไปจนถึงเวทมนต์เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงก็มีนะครับ มีพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมด้วยนะครับ Sorceress มีอาวุธที่ใช้นะครับเป็นไม้เท้าแล้วก็หนังสือเวทมนต์นะครับ อาชีพต่อไปนะครับเป็น Cleric นะครับ เป็นอาชีพสายเวทมนต์เช่นเดียวกับ Sorceress นะครับ แต่ว่าจะมีพลังโจมตีที่น้อยกว่า แต่ว่าในส่วนของพลังป้องกันนะครับกลับสูงมากกว่า Sorceress อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โดยในแต่ละอาชีพนะครับเมื่อถึงเลเวล 15 นะครับจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นคลาสที่สูงกว่าเดิมได้นะครับทำให้ตัวละครเรานี่คือเก่งแบบก้าวกระโดดได้เลยครับ ถัดไปนะครับเป็นระบบเกมกันบ้างดีกว่าครับ ระบบที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นั่นคือระบบตลาดกลางนั่นเองครับ ถือได้เลยนะครับว่าเกม Dragon Nest เป็นเกมแรกๆเลยนะครับที่นำระบบตลาดกลางมาใช้งาน ปกติเกมในสมัยก่อนนะครับถ้าเราจะขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวละครเราจำเป็นต้องตั้งร้านขายของตรงที่เราต้องการนะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นเกมที่ตั้งร้านไม่ว่าจะเป็น Ragnarok หรือว่าโยกังนะครับ โดยวิธีการตั้งร้านขายของนั้นนะครับ มันทำให้เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์มากๆครับ เพราะว่าตัวละครเราที่ตั้งร้านขายของครับ มันจะไปไหนไม่ได้เลย เกม Dragon Nest นะครับจึงเป็นเกมแรกๆนะครับที่นำระบบตลาดกลางมาใช้ ในตอนนั้นระบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คนขายคือไม่จำเป็นต้องไปหาเมืองเพื่อจะตั้งร้าน ส่วนคนซื้อก็ไม่ต้องเดินขาลากหาของเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งไม่รู้จะเจอไหมด้วยนะครับ แล้วก็ในระบบตลาดกลางของ Dragon Nest นะครับ ยังมีฟังก์ชันค้นหาอุปกรณ์ที่เราต้องการได้เลยในทันทีนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเดินหาเลยครับ โดยล่าสุดนะครับเกม Dragon Nest นะครับถูกนำกลับมาเปิดใหม่ในรูปแบบของเกม PC นะครับ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่า Dragon Nest มันไปเปิดในรูปแบบของเกม mobile นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันดังแค่ไหนหรืออะไร เพราะปกติโดยส่วนตัวครับผมไม่ค่อยได้เล่นเกมโทรศัพท์อยู่แล้ว ปัจจุบันนะครับเกม Dragon Nest กลับมาเปิดในรูปแบบ PC เช่นเดิมนะครับ โดยจะใช้ชื่อว่า Dragon Nest Classic ครับ โดยเลเวลสูงสุดของ Dragon Nest Classic นะครับจะอยู่ที่ 32 นะครับ ก็คือเป็น patch แรก ๆของ Dragon Nest ในช่วง 14 ปีที่แล้วมั้งครับ 13-14 ปีที่แล้ว เป็นช่วง patch แรก ๆ เลยที่ตัวละครเราจะเวลตันที่ 24 แล้วก็อุปกรณ์หรือว่า dungeon นะครับจะเป็นแบบคลาสสิกในเหมือนในสมัยแรกนะครับ จริงๆเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมว่าเขาเปิดมาเพื่อเอาใจเหล่าเกมเมอร์ที่ชอบในความคลาสสิกของตัวเกมมากกว่าครับ เพราะว่าปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ C ครับ มันมีเลเวลสูงสุดที่ 99 ครับ โดยรอบนี้นะครับตัวเกมนะครับได้ปรับเปลี่ยนหลายหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะครับ คือที่เห็นชัดๆเลยคือการ re skill ได้ตลอดเวลา ปกติเวลาเราจะ re skill นะครับ เราต้องมีใบ re skill มาก่อน อันนี้คือสามารถ re ได้ตลอดเวลา และยังมีระบบจัดอันดับนะครับ หรือว่า ranking สำหรับเหล่าผู้เล่นที่ชื่นชอบการ PVP นะครับ ผมว่าอันนี้มันดีมากๆเลย คือผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบในการ PVP แต่ว่าสมัยก่อนเวลาเรา PVP อ่ะ มันไม่มีอะไรจูงใจว่าเฮ้ยเราเก่งแค่ไหน เราเทพแค่ไหนแล้ว มันไม่มีอะไรบอกได้เลยครับ มีแค่แบบเราเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับคนอื่น แป๊บๆก็แบบโอเคเบื่อแล้ว ถือว่าเป็นการปรับที่ดีมากๆนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับเกม Dragon Nest นะครับเป็นเกมแนว Action MMORPG นะครับที่มีธีมอยู่ในยุคโบราณที่เหล่ามังกรยังคงมีตัวตนอยู่นะครับ และยังคงรอให้มีผู้ท้าทายใหม่ๆ เข้ามาต่อสู้อยู่เสมอนะครับ ตัวเกม Dragon Nest นะครับมีอาชีพให้เลือกเล่นอยู่หลากหลายอาชีพเลยครับ ปัจจุบันนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่จะเปิดให้บริการจะมีเซิร์ฟเวอร์ C แล้วก็เซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ หากเพื่อนๆนะครับต้องการย้อนวันวานความสนุกนะครับสามารถกลับไปเล่นได้เลยนะครับ ตัวเกมยังคงเปิดให้บริการอยู่นะครับ โดยตัวเกมนะครับจะรองรับภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาอินโดนีเซียนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Game Story EP นี้นะครับต้องขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆต้องการให้เรารีวิวเกมไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ